สวัสดีครับพี่น้อง บริษัท RS Stone and Design จำกัด ขอนำเสนอ ผงขัดหินอ่อนสำหรับมืออาชีพ Super 5 Extra เป็นผงขัดหินอ่อนทรงประสิทธิภาพจากอิตาลี สามารถขัดฟื้นฟูหินเก่าให้กลับมาเงางามให้ใหม่อยู่เสมอ ผงขัด Super 5 Extra สามารถขัดพื้นหินอ่อน ผนังห้องน้ำ โต๊ะหินอ่อน เคาน์เตอร์ครัว สะดวกสบายใช้ง่าย เพียงโรยผง Super 5 Extra ผสมกับน้ำเพียงเล็กน้อย สามารถขัดได้ด้วยมือ หรือเครื่องขัดพื้น บริษัทเรายังมีบริการรับขัดพื้นหินอ่อนให้กับลูกค้า ด้วยราคาย่อมเยา สนใจติดต่อได้ที่ 085 821 1689 087 210 4888 02 915 8596 และ 02 915 7326 ถึง 7 ครับพี่น้อง